สรุปทุกประเด็นเยียวยาเราไม่ทิ้งกันเยียวยาเพิ่มวันไหนเพิ่มให้กี่บาทและจะเอาเคอร์ฟิวกลับมาใช้อีกหรือไม่ในเดือนหน้าหรือแค่ประกาศพรกฉุกเฉินเท่านั้น กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน และผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับสำหรับมื้อนี้ทางช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ พ่อพี่น้องครับก่อนที่ไปรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับสำหรับข่าวสารในมื้อนี้นะครับ จากกรณีที่มีทหารอียิปต์นะครับติดเชื้อโควิด -19 เข้ามาพักในโรงแรมที่จังหวัดระยองนะครับและเดินทางเข้าห้างสรรพสินค้าห้างดังในพื้นที่นะครับถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในรอบ2เดือนนะครับที่สถานการณ์โควิด -19 ที่บ่มีผู้ติดเชื้อในประเทศไทยและในเหตุการณ์ล่าสุดนะครับที่ทหารอียิปต์ติดเชื้อโควิด -19 เขาพักโรงแรมดังนะครับที่จังหวัดระยองนั้นจึงต้องทำให้เฝ้าระวังพื้นที่นะครับภายใน14วันจึงส่งผลให้เศรษฐกิจจังหวัดระยองนะครับทรุดตัวลงอีกครั้งซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีการผ่อนคลายล็อกดาวน์เฟส5แล้วนะครับจึงทำให้พ่อค้าแม่ค้าร้านอาหารต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับเปิดสถานบริการรอรับลูกค้าที่จะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยจึงทำให้เกิดการลงทุนในธุรกิจต่างๆ หลังจากมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในจังหวัดระยอง ทำให้เศรษฐกิจระยองนะครับทรุดตัวลงอีกครั้งนะครับโดยทางสบคได้ข้อสรุปมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกันมีดังนี้นะครับ ทางกระทรวงการคลังจะเสนอเข้าครม.สรุปมาตรการภายในอาทิตย์หน้าหรือสิ้นเดือนนี้นะครับ เพื่อสรุปมาตรการจะมีการจ่ายอย่างไรและจ่ายให้กี่เดือนในระยะ 1-3 เดือนต่อจากนี้นะครับหรือจ่าย 5,000 บาทถึง 15,000 บาทเพราะสถานการณ์ยังบ่ถึงขั้นวิกฤตจริงนะครับ แต่ในตอนนี้สถานการณ์ด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวได้ทรุดตัวลงอย่างต่อเนื่องหากนับจากโครงการเที่ยวปันสุขนั้น เป็นไปได้ว่าคงบ่มีนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางไปจังหวัดระยองนะครับพออยู่ในช่วงเฝ้าระวังโควิด -19 ด้วยนะครับเป็นเวลา14วัน และโครงการเที่ยวปันสุขเป็นการหาเงินระหว่างรัฐบาลกับประชาชนซึ่งบ่มีการอัดฉีดให้ทั้งหมดนะครับ โดยวันแรกมีผู้ลงทะเบียนแค่2ล้านคนเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นจำนวนน้อยที่รัฐบาลได้คาดการไว้นะครับว่าวันแรกจะครบ5ล้านสิทธิ์ตั้งแต่วันแรกที่คาดการไว้นะครับสรุปก็คือมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกันต้องรอสรุปอาทิตย์หน้าเนาะครับพ่อพี่น้องครับ เพราะก่อนหน้านี้นายลวรณแสงสนิทนะครับท่านก็ได้กล่าวว่าสำหรับมาตรการดังกล่าวจะมีการขยายเวลาเยียวยาและเปิดลงทะเบียนช่วยเหลือผู้ที่ตกงานหรือไม่นั่นนะครับ ต้องรอประเมินสถานการณ์อีกครั้งซึ่งรัฐบาลก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามีการเห็นชอบอยู่แล้วในเดือนกรกฎาคม63นี้มีการผ่อนคลายล็อกดาวน์เฟส5แล้วกลุ่มเศรษฐกิจจะเป็นการให้บริการทั้งหมดนะครับ นายลวรณกล่าวซึ่งดูจากสถานการณ์ในเดือนนี้แล้วก็เห็นสมควรว่าควรมีการจ่ายเยียวยาเพิ่มอย่างน้อย1เดือนนะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ มีโอกาสผ่านสูงในที่ประชุมครม.อาทิตย์หน้าเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับและการประกาศเคอร์ฟิวนั้นนายกก็ได้กล่าวว่าหากมีการแพร่ระบาดในไทยก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับเพราะสถานการณ์ยังบ่แน่นอนและยังบ่ทราบว่ามีผู้ติดเชื้อหลงเหลืออยู่ในประเทศไทยหรือไม่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวจังได๋เฮาก็มาติดตามข่าวสารนี้กันต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ